ความหมานของแต่ละคนมันบ่เท่ากันอีหลีนะครับมื้อวานผมใส่ปลาเข้ามากินเบ็ดบ่กี่โตปานใดนะครับ
สูตรได้ไหม
มาเบิ่งฝีมือสาวสาว มื้อนี้เพิ่นสิปักเบ็ดเองนะครับ ติดตามชมกันเลยเด้อนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องจ่าเท่ห์หมู่แต้ว มื้อนี้สาวสาวขอปักเบ็ดเองเลยนะครับ มื้อวานเราก็ได้บอกวิธีปักเหยื่อเขียดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นสิหมานกว่าเราหรือเราหมานกว่าเพิ่นนะครับ ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายนะครับมื้อนี้
ใส่ เปื้อนเบิดกู
เอาก็ใส่สองอัน
ใช่คู่
โอ้ สูตรได้ของมันวะเอา
เพื่อนมันจะพาเพื่อนมันมากินไง อาราคาร์ทนะคะ
เอาเอาลงอีกจังหน่อย ใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าเพิ่งเอาขี้กระเดียนน่ะปานนี้กินมาเลยนะ
ตอนนี้สาวสาวก็ได้ปักเบ็ดหมดทุกหลังแล้วนะครับ เหลือแต่ของจ่าเท่ห์กับจ่ากอบนะครับ ที่ปักบ่ทันแล้วนะครับคาแต่ไปเป็นตากล้องให้ฝ่ายสาวสาวอยู่นะครับ
ยัง
ท้าทาย
มื้อนี้อ้ายมาสี่คนนะครับ ก็สิมีจ่าเท่ห์กับหมู่แต้ว แล้วก็จ่ากอบกับอ้อยใจนะครับ แฟนเพิ่นนะครับ ที่มาหานำกันมื้อนี้นะครับ ก็ได้แบ่งเป็นสองฝ่าย ใส่กันเลยครับว่าผู้ใดสิหมานบ่หมานนะครับ ระหว่างที่เรากำลังฝอยอยู่นะครับ อ้ายเพิ่นก็ใส่เบ็ดไปนะเรา
โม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 
ฝอยแล้วก่อนเราจั่งสิไปช่วย ใส่ช่วยเพิ่นนะครับ
อืมไป ใส่ถุงมือใส่รองเท้าบูทกูย่านอย่างนั้นไหมวันนี้ มาโลด หน้าบ้านยังร้องอยู่เลยนะออดอัดออดอัดอยู่เลย เออเนี่ยกำลังสวย
ถึงคิวเราใส่เบ็ดแล้วนะครับ นี่เราก็สิปักไป ก็สิเหลือหลายหลังอยู่นะครับ คลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ อ่า หมานบ่หมาน เหยื่อใดเด็ด สูตรใดเด็ดบอกได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้ ตอนนี้ผมกำลังเฮ็ดเบ็ดโฟม อ่า เบ็ดโฟมไว้นะครับ ประมาณยี่สิบกว่าหลังนี่ล่ะ บ่ทันได้รู้ว่าจะเอาเหยื่ออิหยังไปใส่นะ เพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำหน้าดินนะครับ เบ็ดโฟมนี่ เราก็เลยบ่ทันได้รู้ว่าสิเอาเหยื่ออิหยังไปใส่ นะครับ ระหว่างนี้จ่าเท่ห์กับจ่ากอบก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
A few moments later.
ถึงเวลายามเบ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้อ้ายเราก็ไปกินข้าวอยู่ เราก็เลยมายามกับหมู่แต้วสองคนก่อนนะครับ ไปลุ้นนำกันครับเพื่อนๆ มื้อนั้นเราบ่ได้เอาสวิงไปตักปลาขึ้นตอนปลากินเบ็ดนะครับ บ่ได้ มื้อนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ปลากินเบ็ดคันแรกก็เป็นของฝ่ายสาวๆนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันดึงไปพันกับหญ้าแล้วมันขาดหลุดแล้วนะครับ
โอ้โหโอ้ย
ปลาไหล
โอ้ยผิดคาดค่ะ
ปลาไหล ปลาไหล เอ้ย
ตัวบักใหญ่
เอ้
ผิดคิวผิดคิว
อุ้ยตัวใหญ่ค่ะ
ผิดคิวว่าเป็นงู
อืม ดอกแรกมานเอียนไปแล้วค่ะ
อืม โซ่จักหน่อย
จับจับเลยปะ
เออ
<laughs> ตัวใหญ่แห้ง ตัวใหญ่อีหลีเลยค่ะ
ว้า
เอ้ย
ไหลไงครับผมผิดคิว
เหยื่อเขียดปลาไหลก็ยังกินนะครับ ฝีมือสาวๆนี่เปิดมาตัวแรกผมกับจากอบยอมเลย
อืม เฮ้ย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  โอ้ โห โอ้
ปลาดุก
ว่าแล้ว ตามันแดงแดง โอ้
โอ้
โคตรใหญ่เลย
ปลาดุกใหญ่
เนี่ยดูแขนดิ ดูแขน ดีแต่ไม้ไม่หัก อือหือนี่นะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้แขนจะเท่นะ ยังใหญ่กว่าแขนจะเท่อีก โอ้ ดูมือกำหัวปลาดุก มันมีกี่หนวดนะเท่ แปด นอนบนไหล
โอ้ยฟองเบลอเลยวะเฮีย กล้าดึงเลยวะ
โอเค
โอ้ตัวเบลอเลย เฮ้ย
โอเค
บอกแล้ว โอ้ย
ดูตัวใหญ่
A few minutes later.
ยามไปแล้วรอบนึงแล้วครับ ก็เลยไปหาเลาะยิงปลาเล่นระหว่างยามอีกรอบที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ประมาณแปดเก้าขีดนะครับ
โอ้โห
คิดว่าน่าสิบ่ถึงโลนะครับ ตัวแรกนี่ที่ใส่ หน้าไม้ยิงเอานะครับ
ถ่ายตอนยิงไม่ทันนะคะ
แต้มสวย
โอ้
ระหว่างหาเลาะยิงปลานะครับ เราก็สิยามเบ็ดไปนำกันเลยนะครับ เทื่อเดียวจั่งบ่ได้ย่างหลายรอบนะครับ
ฮะ
เป็นปลาทิพย์นะ
ปลาติด
มันรุดตีกระตูหัน
เรียบร้อย เฮ้ย เอ้าไม่ดู
อยู่อยู่ นี่ อีเตียว
เบ็ดแต้วทั้งนั้น
มืออีเตียวอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้แต้มก็เท่ากันแล้วนะครับ ได้ผู้ละสองตัวแล้ว
หนึ่งตัวครับผม
อืมใสสวย เหียเสีย
เบ็ดดวงนี้ปลาลากลงไปข้างล่างนะครับ ก็เลยสิยิงซ้ำนะครับ เพื่อบ่ต้องลงไปตักเอานะครับ มันบ่รู้ว่าน้ำลึกหรือตื้นเนาะ เราก็บ่เคยลงไปหม้องนี้
เอามันลากเบ็ดไป
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็บ่ถูกนะครับ ได้ลงไปตักเอาคือเก่า
เธอคือเห็นวะ อืมปลาดุกเว้ยเฮ้ย ลากเบ็ดเข้าไปด้วยค่ะ
ไอ้ดุก
<laughs>
อืม
อืม
เกือบมาได้ อืม
เกือบถอดใจแล้ว อีกหน่อยนึง ไม่ได้เอานั่นมา
เอา
ฮะปลาดุกสั่นนี่หยัง เอาหลุดพอดี
นี่ก็เป็นผลงานค่ำคืนนี้นะครับเอ่อ แพ้ฝ่ายยิงนะครับมียิงฝ่ายยิงนำไปสามตัวนะครับฝ่ายชายเราได้มาสองตัวบ่รวมกับปลาที่ยิงนะครับบ่บ่รวมกันนะครับ
Tomorrow.
ตอนเช้ามายามเพิ่มนะครับ เพราะว่ามื้อคืนบ่ได้เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ
อ๋อ
มาลุ้นกันต่อครับว่าปลาตัวนี้สิใหญ่หรือสิน้อยว่าเป็นปลาหยังนะครับ
อุ้ย โอ้ โอ้ยไปทั้งคุณกันว่าสีเฮีย
ชั้นใหญ่เลยอันเนี้ย อือ
A few minutes later.
ตอนสายมาเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ
นี่เช้านี้ได้อีกหนึ่งแต้ม
นี่ก็จะเป็นปลารวมๆกันทั้งหมดนะครับ ทั้งเมื่อคืนทั้งมื้อเช้า